ว่าเราก็
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเล่นเกม The Sims Free Play กันเอ้ย จะบ้าเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
มองกระจก
เรามาเล่นเกม Growtopia กันนะคะ อันนี้คือเซิร์ฟเพื่อน Ainaa นี่นะคะคือของในตัวของ Ainaa ค่ะ กะมากบอกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะคะที่ mini shop
ไม่ว่าแค่เกมอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกซื้อของก่อนนะคะ
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปคานิวาปะ ไม่ เราหาเซิร์ฟเก่าของ Ainaa ก่อน Ainaa จะไม่ได้อ่ะ มันอยู่ไหน Ainaa ก็จะมีเป็น Ainaa ซาซาแล้วกัน ไม่ หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ โอเคค่ะวันนี้เราไม่เป็นไรมากค่ะวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกันนะคะเดี๋ยวเราไปหา เซิร์ฟที่เราจะเล่นเกมกันดีกว่า โอเคค่ะนี่ก็ได้แล้วนะคะเซิร์ฟ อะไรไม่รู้โอเคมาเข้ากันเลย มาเร็ว เอ้ย ไม่เห็นอ่ะ อ้าว คือแบบเล่นกากนิด กากนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบ กากมากเลยดูสิ ไอ้หน้าเนี่ยกากเฮ้ จับเวลาเหรอ จับเวลาไม่ได้นะ โอ๊ย โอ๊ย อ้าว ฮึบโอ้ยเลเวล9แล้วนะคะ ชึบ โอเค กระโดดค่อยๆเอ้ยกระโดดไม่ขึ้นอีก ปรับได้นี่ โอ้ย ตายเลย เฮ้ยอีกแล้ว ด่านนี้ก็ยากนิดนึงเนาะ ก็ไม่ค่อยถนัดหรอก ไม่ค่อยถนัดแต่ดูสิ ก็ภูมิใจค่ะ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยค่อยๆค่ะค่อยๆเราไปช้าๆเนาะ โอ้ย ไอ้ธนูหัวใจเนี่ยไอ้นาก็มีนะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรอะจำไม่ได้ แต่ว่าไอนาขายไปค่ะได้มา1 บล็อก นะคะ เสียดายอะ เดี๋ยวป่ะ เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ โอ๊ย โอเคค่ะ เล่นต่อเนาะ อันนี้ ชอบอันนี้ นี่ผ่านด้วย อึ๊บ อาบโอเค ฮึบไอ้ ไอ้ช่วยด้วย เดี๋ยวก็ตายแป๊บเดียว นานเห็นไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฮึบ อึบอีกอันหนึ่ง เก่ง เก่งอ่ะ เดี๋ยวว่างๆนะคะ เดี๋ยวไอน่าจะมาทำเซิร์ฟ ทั้งเซิร์ฟ shop กับเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเล่นธรรมดาเนาะ อึบอึบ อึบทำไมมันไกลจัง โอ๊ย โอ๊ย นี่ไง นาน ยังไม่ถึงไหนเลย เฮ้ย6แล้วเหรอ6 นาทีแล้ว เร็วจังเลย เร็วจังเลย โอเค โอ๊ย นาน เอ๊ะ เอ๊ะ โอ๊ย ฮึบอึบอึบอึบ อึบ อึบแหม โดนเลย มาอึบ โอ๊ย ต้องเข้าไปใกล้ๆเนาะ ก็อึบ อึบ อ้าเอาใหม่ใหม่ใหม่พยายามอึบ อึบโอ๊ย โอเคค่ะ ในที่สุดก็ผ่าน ทันนี้เหรอ ไม่ค่อยถนัดอะ โอ๊ย ไม่ค่อยถนัดพวกอย่างนี้เลย ทำไม อ๋อไปอย่างนี้ลงได้เลยใช่ไหม นั่น ไม่ทันไร ทันไรแล้ว โอเคแบบนี้ไอ้นาชอบค่ะ เฮ้ย1 บวก 1ได้ 2 2 บวก 2ได้ 4 แนว V E N U S G U M P S V E N U S เดี๋ยว V E N U S V E N U S J U M P S โอเค โอเคค่ะ ต่อไป อ่านว่าอะไร yes yes ก่อนไหม Yes <laughs> ไม่รู้อ่ะแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก อุ๊ย ผ่านด้วย โอเค ตอนนี้ทำอะไร ตอนนี้ได้แบบนี้น่าถนัดค่ะ ถนัดแต่ตายก่อนเลย ถนัดตายนะคะ ไม่ได้ถนัดเก่งอะไร <laughs> ถนัดมากเลย ถนัดในการตายค่ะ
ใช่ปะที่อัดคลิปนานๆคลิปเบาๆ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
โอเค ต่อไป
เจอแล้วเสียงที่ไม่เข้าใหม่ของนานแล้ว
ฮึบ
ใช่ปะ
ฮึบ ฮึบ โอเค ไปแล้วนะคะ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ต่อไปนะคะ กระโดด อึบ ฮึบ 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 อาสนิสหนึ่ง อันนี้มีดนตรีน่าจะผ่านนะ ดูสิ น่ะเห็นไหม รีสปาวค่ะ <laughs> ขี้เกียจเดิน โอ๊ย
เราไม่ไปที่ไปแล้วมันอาจจะลืม
ไอ้น่าใส่ออโรบินสันแล้วมันก็เร็วขึ้นกัน แต่การเดินในน้ำมันก็ไม่ได้เร็วเลย ถนัดตายเหมือนกัน
แล้วก็ 1 เดือนมัน
<laughs> ถนัดค่ะ ถนัด
เว็บได้1 เดือน 1 เดือนกับ1รายวันแล้วไม่เยอะกันเนาะ รายเดือนได้เป็นหมื่น
โอ๊ย
วัน เอามาใช้ได้ยังไง เดือนได้หมื่นวันหนึ่งได้กี่บาทหมื่นหนึ่งงาน30 วัน 30 บาทเขางานเขา
โอ๊ย
วัน
ตายเหมือนกันเลย
แล้ววันนึงแล้วราคาห้องกี่บาทวันนึง
อึ๊บ อัพ สวัสดีค่ะ ฉันก็จะผ่าน
ปีนั้น
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คือ bye bye ไม่ไหวแล้วอ่ะ bye bye ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ Ainaa ด้วยนะคะ bye bye ค่ะ